สวัสดีป่าลูกเหมือนนี้ทำมาปล่อยปลากับอีพาเย็นหน้าอาชุกชื่อปลามาช้างโล
อืมปลาหยังนะ
ปลา
ปลาปากบ่
ปลาป่า
อืม <laughs> ซื้อปลาปากมาสองโลพี่น้องมื้อนี้เนาะ เอาปล่อยใส่น้องเลยเนาะน้ำบ่ทันได้ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอืมบ่ได้มาเป่งใส่เนาะ มื้อนี้ข้าแนวข้าไปเสเนาะก็เลย ถือโอกาสซื้อปลามาปล่อยเลยเนาะ ไป เอาลงไปแช่ไว้เลย ปลาปากพี่น้องเอ้ยซื้อแต่ปลาปากเนาะ เดี๋ยวแช่ไว้กัน แช่น้ำอู้น้ำเย็นขนาดเว้ย น้ำเย็นดีน้ำเย็นดี ถ้าพออยู่หั่นละจักหน่อย เราจึงลงมาปล่อยมัน แช่มันไว้ก่อน สามสิบนาทีให้มันปรับสภาพก่อน ให้มันปรับกับน้ำตัวนี้ก่อน
ก็มาปล่อยมันไปก่อน
อู้น้ำเย็นนี่ เออ ปล่อย
ก็ปล่อยมันไปก่อนอีพอ
น้ำใสเห็นหัวโตปลานั่น สองโลเนาะพี่น้องโลหนึ่งแสนสามสิบพันกีบ
อีพอแช่มันไปอีหยัง
สองโลก็แสนหก
แช่มันไปอีหยังพอ
เออสองแสนหก แช่ไว้ให้มันปรับก่อนให้น้ำมัน เย็นส่ำกัน เปิดถ้าก็เปิดช่องมือ <laughs> น้ำมันก็ได้ซ้ำนี้เนาะเพราะว่าเราเปิดใจให้หน้าน้ำ มื้อนี้มื้ออื่นมื้อใดจะมาเปิดใช้เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ เปิดใช้เรื่อยๆพี่น้อง <coughs> ซื้อมาปล่อยไว้พอได้ เกลือพุ่นเนาะพอได้กินยามนั้นพี่น้องเอ้ย อันจัก
ปล่อยไปหามันไง
ย่าน ย่านแต่คนมาลักก็บ่จัก <laughs> ก็อย่ามัน เขามาลักก็อย่าซะ
ไปซื้อมาปล่อยใหม่ปะ
เขาอยากมาลักก็ให้เขามาลักซะ เฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะเขาอยากลัก สิป้องกันจะได้เขาก็ลักคือเก่าหั้นแหละสิ
อีว่าจะเข้ามาเอา กล่องมังกรมาใส่
กล้องวงจรพู้นบ่
อ่ะ
พอดีแล้วเขาสิลักกล้องวงจรนำ <laughs> เขาสิเอากล้องวงจรไปเลย หากะลูกสาวมื้อนี้ แล้วมาเบิ่งหญ้าเราปลูกเนาะ จักสิเกิดจักบ่เกิดพี่น้องเอ้ย หญ้าแพงโกลานี่ ใส่น้ำหวานนี่ มื้อนี้คือสิบ่ได้ใส่ดอก มื้ออื่นซะจั่งสิมาใส่มัน แห้งไวอีหลีตายบ่จัก อันยังซุ่มอยู่ขี้ดินยังซุ่มอยู่ แถวนี้ยังซุ่มอยู่ เฮ้อ แถวนี้ที่มันบดลงดินสำแถวนี้ มันจะแห้งมันจะตายก่อน แถวนี้ มันเป็นดินทรายมันดินตมมันก็เลย
อ่านแล้วก็บอกแก้แม่ดีๆไปย่างมาจะกิน
เออพอลืม จะหน่อยจังไปแก้นั่นแหละเนาะ ปล่อยเพิ่นเลยก็
ปล่อยจังไดเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ปล่อยจังไดเดี๋ยวก่อน
แต่คือปล่อยก็พอถูก
เออ
ปล่อยดอกเบิ่งพ่อปล่อย
ทงไผทงมันทงไผทงมันได้เด้อทงเจ็ดตัวหันทงข่อยตัวหัน
แต่ แต่สิต้องหนังก็พอสิบ่
เออ
ปลาซิวก็ยังลายปลาซิว
พอดีข่อยก็เห็นโอ้
แนมไปก็เห็นปลาซิว
หอยหอย
หอยก็มี
บ่แม่น
โอ้เย็นอยู่เว้ย
กาอันนั้นน่ะ
ปลาปากเนาะพี่น้อง อ้าย อู้ แนมก็เห็น พูดหลายๆไปละ
ใส่
ปล่อยลงแค่น้อยเดียววะ โลหนึ่ง บ่เห็นจะโตแล้วจะ น้อยไปใส่ละ
อีว่าเขาจะปล่อย เขาจะปล่อย
ปล่อย
ถ้าไปเห็นครบขอยคุบเอาเดี๋ยวแหละ ก็กิน ปลาไปเห็นไม่ได้คุบคุบคุบเอาเนี่ยไปเห็นหอย คุบเอา เรือเขาจะปล่อย เขาอยากปล่อย
เอาหลาปล่อยเอา กดเกือบดิ
เปิดเถอะ
เอามันเปื้อน ลงไม้ไว้ดิ
ฮะ
ลงไม้ไว้เขาจะมาปล่อย
โอ้ย
เออเออทำกันแหละเอา อ้าวทิ้งก็จะปล่อยแล้วอู้ อู้ไปแล้วอู้ ไปแล้วไปแล้วผมผมผมไปเนาะ
อ่ะ
เนี่ยมันก็เห็นนั่นเนี่ยน่ะมันใสเนาะ
ฐานะมันดำเลยจ้ะ
เห็นแล้ว ตามันใหญ่อยู่แล้ว
ฐานะมันดำมันจะแน่บ่เห็นบ่
อืม
มันหุ่นบ่
ปลาอันนี้ มันจะไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะ ลอยก็ลอยไปเป็นกลุ่มพร้อมกันว่า มันสิลองเกลืออาหารมันได้ลองเกลือมั้งอ่ะ ว้าน่าซื้อมาทำเนี่ยพี่น้องเอ้ย แบบบ่บ่เกลือร้ายเนาะเกลือจะทับว่าผู้บุตรีผู้บนกลาง มันจะขึ้นมากินอยู่วะ แบบเฮาจิปลาแบบปล่อยธรรมชาติเนี่ยนะบ่บ่ได้เน้นเกลือมันเน้นแบบเด็กธรรมชาติเนาะ กินพืชผักอิหยัง อยู่ในพืชน้ำ จะขึ้นมากินอยู่วะเลย มันบ่กินบ่กันดอก
ถ้ามันไงมันจะกินบ่
อืม มันลอยไปพุ่นนะ
นี่ได้อาหารปลา
มันมีผักบงผักหยังผักเกษตรหยังหั่นน่ะ
ดูนี่ดิ
ให้มันกินเออพืชผักพวกหญ้าซะเพราะว่าปลาอันนี้มันกินพืชเนาะ ปลาปากเนาะคำว่าอยู่ไทยกับปลาเอิ้นว่าตะปลาตะเพียนพี่น้อง
นี่ได้ป่ะ ดูพี่ ดีไร อ้อ
อ่ะมันเริ่มขึ้นมากินแล้ว
วะ ฮะ
ฮะ
นี่
เออหอย
ให้หน่อยบ่มีอย่างนะ
อืมหอยก็ได้ได้ ปลาซิวเคยขึ้นมากิน
ให้มี ตม
ปลาปลาก็มาขึ้นมาซ้ำ ยามันมันทะเลหิวทันละ ไปละขึ้นขึ้น นี่มันขึ้นมากินเหยื่อนะ นี่นี่
บี้เขาไปเด้อ บี้ลงน้ำเด้อ พอบี้ลงน้ำเด้ออันนี้
บ่บ่นะมันจะตื่นปลาสิบอกมากินเหยื่อนะ นี่พวกมันขึ้นมากิน กินหัวอาหาร อ้อใหญ่ขึ้นปานนี้ได้เติบแล้วนี่ฉันจะกินแล้วเนี่ย
ถ้าใหญ่ขึ้นไปก็เอามาปิ้งกินบ่
อืมเป็นไงจะกิน
ปิ้งกินเด็กก็เกาะกิน
อืม ไปเมื่อปะ ไปปะ งานไหวมันแดด ออกมา อืม นี่แหละ แก้มเป็นยัง ลมบ่ เออดมแก้มจำซ้ำ ไป ปิดคลิปซอยให้พ่อนะปิดคลิป
แต่สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ
หาก หากก็ได้ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะเด้อบ๊ายบาย